คะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เนื้อหาเคมีอินทรีย์กันอยู่นะคะ ซึ่งต่อจากครั้งที่แล้วอ่ะคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เปลี่ยนโครงสร้างแบบเส้นให้เป็นโครงสร้างแบบย่อแล้วก็แบบเส้นและมุมใช่ไหม วันนี้เราจะมาทำกลับกัน คือเราจะเปลี่ยนโครงสร้างแบบย่อเนี่ยให้เป็นแบบเส้นและแบบเส้นและมุมนะคะ ทีนี้กรณีอ่ะให้จำสองกรณีที่พูดไว้ครั้งที่แล้วให้ได้ก็คือ ถ้าเป็นหมู่เหมือนกันก็คือตัวที่หน้าตาเหมือนกันแล้วอยู่ติดกัน หรือตัวที่หน้าตาเหมือนกันแล้วเกาะอยู่ที่คาร์บอนเดียวตัวเดียวกันเนี่ยเราจะใส่วงเล็บนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเจอโครงสร้างแบบย่อ เราจะเปลี่ยนให้เป็นแบบเส้นก่อนเพื่อให้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ยังไม่แม่นเนาะถ้าคนที่แม่นเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบเส้นและมุมได้เลยนะคะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่แม่นก็เริ่มจาก ซี เอช สาม ก่อน ทีนี้ต่อไป ซี เอช สอง ห้อยสี่ใส่วงเล็บแปลว่าอะไรคะ แปลว่าอยู่ติดกันใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็น ซี เอช สอง ติดกันสี่ตัว แล้วก็ตัวต่อไปก็ ซี เอช สาม ก็วาดตามได้เลย อ่ะ ส่วนเส้นและมุม เส้นและมุมก็นับคาร์บอนเลยใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มีห้ามุม ก็เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ต่อไปข้อที่สอง ดู หนึ่ง สอง อ่ะ เริ่มจาก ซี เอช สาม ก่อน ลืมเมื่อกี้จะไปวาดโครงสร้างแบบเส้นและมุมแล้ว ต่อไป ซี เอช นะคะ แล้วก็เป็นพันธะคู่ใช่ไหมคะ พันธะคู่ก็จะใส่พันธะคู่ ต่อไปก็เป็น C ทีนี้ต่อไป ซี เอช สาม ตัวนี้ห้อยสองใช่ไหมคะ ห้อยสองแปลว่าต้องอยู่ติดกันหรือไม่ก็เกาะอยู่ที่คาร์บอนตัวเดียวกัน แต่มันเป็นยังไง มันอยู่ติดกันไม่ได้เพราะ ซี เอช สาม สองตัวจะอยู่ติดกันไม่ได้นะคะ เพราะว่า ซี เอช สาม ต้องอยู่ขอบเท่านั้น ให้เราจำไว้ว่า ซี เอช สาม ต้องอยู่ขอบเท่านั้น อยู่ตรงกลางไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเกาะอยู่ที่คาร์บอนตัวเดียวกัน แล้วมันเกาะอยู่ที่คาร์บอนตัวไหน ก็ตัวที่มันติดอยู่นั่นแหละนะคะ ตัวที่มันอยู่ข้างๆกันนั่นแหละ ก็เลยเป็น ซี เอช สาม สองตัว จะเกาะตรงไหนก็ได้นะคะ เกาะไปด้านข้าง หรือว่าเกาะขึ้นข้างบนกับข้างล่างก็ได้ อ่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้เวลาเราจะวาดโครงสร้างแบบเส้นและมุมเนี่ย ให้ดูที่โซ่หลักก่อนเหมือนเดิม อ่ะ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ มีคาร์บอนสี่ตัว ก็วาดสี่ตัว แล้วก็มาดูว่ามันมีกิ่งอยู่ที่คาร์บอนตัวที่ละที่เท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง ขอโทษค่ะ หนึ่ง สอง สาม กิ่งอยู่ที่คาร์บอนตัวที่สาม อ่ะก็เกาะลงไป แล้วมีพันธะคู่อยู่ที่คาร์บอนตัวที่สองกับตัวที่สามใช่ไหมอันนี้ก็คือตัวที่สองกับตัวที่สามนะคะ ก็ใส่พันธะคู่ ให้ใส่ตรงมุมด้านในนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ตรงมุมด้านนอกมันจะไม่สวยเนาะ อ่ะแล้วก็โครงสร้างสุดท้ายอันนี้เป็นโครงสร้างของอนุพันธ์ไฮโดรคาร์บอนนะคะ ก็คือมีออกซิเจนรวมอยู่ด้วยอ่ะเจอวงเล็บอีกแล้ว เจอวงเล็บแปลว่าต้องเกาะอยู่ที่ธาตุตัวเดียวกันนะธาตุนั้นอาจจะไม่ใช่คาร์บอนก็ได้นะคะ ต้องเกาะอยู่ที่ธาตุตัวเดียวกัน เพราะว่าอย่าลืม ซี เอช สาม สองตัวอยู่ติดกันไม่ได้นะคะ อยู่ติดกันไม่ได้ ยกเว้นมันจะมี ซี เอช สาม แค่สองตัว แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวอื่นอยู่ด้วยเนี่ย ซี เอช สาม จะอยู่ติดกันไม่ได้นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้น ซี เอช สาม สองตัวต้องเกาะอยู่ที่ตัวเดียวกัน แล้วมันมีอะไร มี O แค่ตัวเดียว แสดงว่า ซี เอช สาม ทั้งสองตัวนี้เกาะอยู่ที่ O นะคะ ก็วาด O ไว้ตรงกลางเลย อ่ะแล้วก็เป็น ซี เอช สาม เกาะอยู่ที่ O ทั้งสองตัวนะคะ ทีนี้มาเช็ค O ก่อน O อยู่หมู่ไหน O อยู่หมู่หก จะให้ครบแปด อ่ะอยู่หมู่หกมีเวเลนซ์อยู่แล้วหกตัวใช่ไหมคะ จะให้ครบแปดขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกสองนะคะ ก็เกาะสองเส้น หนึ่ง สอง พอดี อ่ะ ครบแปดแล้วนะคะ ทีนี้วาดโครงสร้างแบบเส้นและมุมทำยังไง อ่ะ มี C เสร็จแล้วก็มี O ใช่ไหม แล้วก็มี C อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ซี เอช สาม กับ ซี เอช สาม นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น O อยู่ตรงกลาง โอเค งั้นวันนี้ สำหรับคลิปนี้เราไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไร บ๊ายบาย